เป้าหมายสูงสุดของสถานศึกษาพอเพียงและโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ล้วนต้องการที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็ง และสร้างแรงตระหนักเพื่อรักษาความเป็นแบบอย่างให้ยั่งยืน SSA หรือ School Self Assessment จึงเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ผ่านกิจกรรมร่วมคิด ร่วมวิเคราะห์ และตกลงร่วมกันของกลุ่มคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานศึกษาทั้ง 3 กลุ่ม แนวทางการทำงานร่วมกันของผู้ร่วมเข้าประชุมปฏิบัติการการประเมินตนเองมีดังนี้ ทุกคนต่างกำลังเรียนรู้ ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน พูดทีละคน ตรงต่อเวลา เสนอแนะความคิดและการกระทำใหม่ๆ โดยผู้เข้าร่วมประชุมจะมีบทบาทสำคัญในการร่วมเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม และร่วมช่วยทำงานกลุ่มอย่างเต็มความสามารถและเต็มเวลา เพื่อให้ได้ผลงานที่มีประสิทธิภาพ ทุกความคิดทุกความเห็น จะถูกนำไปสู่การวิเคราะห์และสังเคราะห์ หลอมรวมเป็นมติของทุกคน เอ่ยถึงสุรินทร์ก็ต้องนึกถึงช้าง เอ่ยถึงศีขรภูมิพิสัย แน่นอนความคิดแรก คือปราสาทขอมที่หลายคนมักแวะเวียนไปเที่ยว อย่างปราสาทศีขรภูมิอันเลื่องชื่อ แต่ศีขรภูมิพิสัยยังมีเรื่องราวอีกมากมายซ่อนอยู่ ที่นี่มีชุมชนพอเพียง ที่นี่มีเด็กนักเรียนพอเพียง และที่นี่มีโรงเรียนพอเพียง โรงเรียนศีขรภูมิพิสัย จังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ และเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มีวิสัยทัศน์มุ่งพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษา จัดการศึกษาดี มีส่วนร่วม เน้นคุณธรรม นำความรู้ ก้าวสู่สากล ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เด็ก ครู ต้องมีความเข้าใจ เมื่อทำความเข้าใจเสร็จจะต้องเข้าถึง คำว่าเข้าถึงนี่หมายความว่าต้องประชาสัมพันธ์ขยายผลให้กันได้ นำไปสู่การปฏิบัติได้ ถ้านำปฏิบัติได้เสร็จ มันก็เกิดการพัฒนา ทำอย่างต่อเนื่องซ้ำๆอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ มันก็จะเข้าไปอุปนิสัย ของ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ เมื่อบูรณาการก็คือความร่วมมือกันเนี่ย สุดท้าย โรงเรียนจะมีความสุข ก็คือรู้รักสามัคคีกัน ทำอะไรก็สำเร็จ
โรงเรียนศีขรภูมิพิสัยมีการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาผู้เรียนบูรณาการแบบสหวิทยาการ 8 กลุ่มสาระ ควบคู่การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในด้านพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้เป็นเด็กดีและเก่ง รู้จักการออมและพอเพียง สำหรับการส่งเสริมกิจกรรม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ เกิดกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน รวมถึงส่งเสริมการจัดกิจกรรม โดยเน้นให้ชุมชนมีส่วนร่วม โดยทุกกิจกรรมการเรียนรู้ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีจุดเด่น 1 ห้องเรียน 1 ครู ชู 1 แหล่งเรียนรู้ สู่การพัฒนาจุดเน้นของนักเรียน
เมื่อเรานำหลักคิดมาให้เขาเขาได้รู้จักคิดเพราะฉะนั้นในการประพฤติปฏิบัติตนของเขาพฤติกรรมเขาก็จะดีขึ้น แล้วเขาก็จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไปใช้ในครอบครัว
ก็หนึ่งก็จะทำให้เด็กรู้จักคิดเนาะเป็นเกราะป้องกันตัว ให้กับตัวของเขาเองนะคะเป็นพื้นฐานอย่างดีเลยค่ะตรงนี้
ก็คือการอยู่โดยที่ไม่ต้องไป อะไรกับใครมากมาย คือเราอยู่ด้วยกันกันและกันอยู่ด้วยกันไม่มาเหมือนแบบว่าหวังผลจากอีกคนมาก เหมือนกับเราอยู่ด้วยกันเพราะเราคือเครือญาติพี่น้องกันผูกพันกันอย่างเงี้ยค่ะ
ทำแล้วก็คิดว่า ทุกคนก็อยากจะทำจากจะสำเร็จทำอย่างไร ไม่ยากหรอกครับเพราะว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ ในเนื้อในหนัง ของคนไทยทุกคน
ในการประชุมปฏิบัติการการประเมินตนเอง โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนศีขรภูมิพิสัย จังหวัดสุรินทร์ ได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกัน ทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน โดยร่วมกันเรียนรู้ แสดงความคิดเห็น เพื่อร่วมสร้างความเข้าใจหลักการ แนวคิด หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งเสนอแนวทางผ่านการอภิปราย หลอมรวมความคิดของทุกฝ่าย ในการวางแผนการพัฒนาโรงเรียนร่วมกัน
วัยใสหัวใจไม่ว่างงานนะ กิจกรรมของเรานะคะก็จะมีหนึ่งนะคะช่วยงานผู้ปกครองนะคะ
อยากให้มีโครงการนี้จริงๆค่ะ
ชื่อว่าโรงเรียนน่าอยู่ครูสอนดีเด็กมีคุณธรรมค่ะ
กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการออม
ผลการประชุมปฏิบัติการการประเมินตนเองของโรงเรียนศีขรภูมิพิสัย ได้ประเมินและวิเคราะห์ตนเองถึงสิ่งที่สำคัญต่อการเป็นศูนย์อันส่งผลถึงภาพความสำเร็จ โดยสามารถสรุป 5 อันดับแรกได้ดังนี้ 1. โรงเรียนจัดให้มีห้องที่เพียงพอกับจำนวนนักเรียน และแสดงแผนผังอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้อย่างชัดเจน 2. นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 3. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 4. ครูมีการใช้สื่อและแหล่งการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การทำเกษตรแบบครบวงจร การปลูกพืชผักสวนครัว การปลูกไม้ผล 5. นักเรียนรู้จักช่วยเหลือสังคม ครอบครัว และผู้ด้อยโอกาส นอกจากนี้ยังมีข้อสรุปที่น่าสนใจให้แก่โรงเรียน เช่น โรงเรียนมีกิจกรรมส่งเสริมการใช้สิ่งของ ทรัพยากร และพลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า ไม่ฟุ่มเฟือย และลดขยะในโรงเรียน โรงเรียนมีกิจกรรมส่งเสริมให้ทุกคนในโรงเรียนวางแผนการใช้จ่ายเงิน การทำบัญชีรับจ่าย ฝึกการออมตามศักยภาพอย่างต่อเนื่อง จนเป็นวิถีชีวิต
มาถึงปีนี้ปี 2557 ซึ่งเรามีโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้เนี่ย 47 แห่ง มีสถานสอบเพียงเนี่ย 14,000 กว่าแห่งเนี่ยนะคะ ตอนนี้หัวข้อที่เราต้องเริ่มกังวลคือ เอ๊ะ 14,000 กว่าแห่งเนี่ย มันจะคงสภาพคุณภาพแบบนี้หรือเปล่า โรงเรียนศูนย์ 47 แห่ง ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นโค้ชชิ่งเป็นพี่เลี้ยงกับโรงเรียนอื่นเนี่ยนะคะเขาจะรักษาสภาพได้หรือไม่ เราก็เลยมาทำโครงการย่อย ซึ่งเราเรียกว่าโครงการโรงเรียนประเมินตัวเอง เพื่อพัฒนาคุณภาพให้เกิดความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ภาษาอังกฤษอาจจะพูดง่ายๆว่า self assessment school self assessment นะคะ SSA นะคะ โครงการโรงเรียนประเมินตัวเอง แต่มันไม่ใช่การประเมินตัวเองทั่วๆไป มันเป็นการประเมินตนเองของโรงเรียนเนี่ยนะคะ ให้มุ่งไปที่เป้าหมายเพื่อรักษาสภาพของความเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจเพียงด้านการศึกษา เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้เราจึงต้องมี 3 ส่วนทำงานร่วมกัน ชุมชน ครูนักเรียน ซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ งานนี้ผู้บริหารไม่ค่อยมีปากเสียงค่ะท่านนั่งฟังอย่างเดียว 3 ส่วนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการให้โรงเรียนของเขาเป็นอย่างไร เห็นไหมคะ กลับไปสู่ภาษาอังกฤษ School speaks for itself แต่ speaks ครั้งเนี้ยโรงเรียนพูดครั้งเนี้ยพูด อยู่บนฐาน ของความเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจด้านการศึกษา
ขณะที่โลกหมุนเร็ว ช่องทางการเรียนรู้เปิดกว้าง ทำอย่างไรให้สถานศึกษาพอเพียงและศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษามีความเข้มแข็งและสามารถรักษาสภาพความเป็นแบบอย่างได้อย่างยั่งยืน SSA หรือ School Self Assessment เป็นเครื่องมือหนึ่งที่สถานศึกษาพอเพียงสามารถนำมาใช้ในการประเมินตนเองในด้านต่างๆ เพื่อให้รู้ถึงจุดแข็งจุดอ่อน ซึ่งจะนำไปสู่การวางแผนการปรับปรุงการดำเนินงานและการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนการสอนการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และการบริหารจัดการสถานศึกษา หลักการสำคัญในการระดมความคิดด้วยกระบวนการ SSA ต้องเกิดจาก3ภาคส่วน คือ 1. กลุ่มครูบุคลากรทุกคนในโรงเรียน 2. กลุ่มผู้ปกครองผู้นำชุมชนตัวแทนชุมชน 3. กลุ่มนักเรียน ผลจากการประเมินตนเองตามกระบวนการ SSA หรือ School Self Assessment สามารถบอกถึงจุดแข็งจุดอ่อนของสถานศึกษาพอเพียงได้ในช่วงเวลาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น ดังนั้นการประเมินตนเองอย่างสม่ำเสมอจะส่งผลให้การบ่มเพาะสถานศึกษาพอเพียงมีการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะส่งผลให้สถานศึกษาพอเพียงมีความเข้มแข็งสามารถเป็นแบบอย่างและมีศักยภาพในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้จัดการศึกษาหรือพัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคลากร ผู้มีส่วนได้เสียทั้งในและนอกสถานศึกษาต่อไป
อาจารย์คิดว่ากระบวนการนี้จะทำให้โรงเรียนเข้มแข็งขึ้น ชุมชนจะเข้าใจโรงเรียนมากขึ้นแล้วก็อยากมีส่วนร่วมมากขึ้นเข้าใจปัญหาอะไรมากขึ้นมันเป็นการเปิดใจคุยกัน นักเรียนได้เปิดใจพูดหลายๆอย่างนี่กระบวนการนี้ มันเป็น3ฝ่ายทำงานร่วมกันชุมชนก็รับรู้แล้วอ๋อ ครูกับนักเรียนก็ลูกหลานเรานี่แหละอยากให้เราเป็นยังไง นักเรียนก็ พ่อแม่ผู้ปกครองกับคุณครูอยากให้เราเป็นยังไงแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องโดดเดี่ยวหนึ่งคนถูกไหมมันเป็นกลุ่มเมื่อเป็นกลุ่มเนี่ยมันจะมีความเข้มแข็ง จุดที่บกพร่องเนี่ยเราไม่ได้บกพร่องคนเดียวพวกเราทั้งหมด เฮ้ยกลุ่มนักเรียนใช่ไหมคะครูเขาอยากได้อย่างเงี้ยผู้เขาได้อย่างเงี้ยพวกเราทำอะไรกันดีกว่าไหมเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้สุดท้ายเนี่ยแต่ละกลุ่มคุณครูนักเรียนผู้ปกครองจะเริ่มรู้ว่าจริงๆที่เราอยู่ร่วมกันมาไม่เคยเปิดใจพูดกันเนี่ยอ๋อจริงๆนี่เองคือสิ่งที่ทุกคนอยากให้เกิดขึ้น แล้วเขาก็จะเริ่มเข้าสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้เป็นไปตามนั้นแต่เป็นกระบวนการกลุ่มไม่มีใครว่าใครเป็นส่วนบุคคลจริงไหมแต่ทั้งกลุ่มเราช่วยกัน แล้วถ้าทั้ง3กลุ่มทำในสิ่งที่ทุกคนมุ่งหมายให้เกิดขึ้นทั้งโรงเรียนก็ไปได้ ความเข้มแข็งเกิดขึ้นตอนนี้
เปิดใจรับฟังความเห็นของคนอื่น ตัดสินใจพร้อมกัน หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรืออยู่ภาคส่วนใดของสถานศึกษา นี่คือหัวใจสำคัญของการประชุมปฏิบัติการการประเมินตนเอง หรือ SSA School Self Assessment และเป็นก้าวสำคัญสู่ความเข้มแข็ง และสามารถรักษาสภาพความเป็นแบบอย่างได้อย่างยั่งยืนของสถานศึกษาพอเพียง และโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กระบวนการจัดกิจกรรม SSA อาจใช้เวลามากน้อยแตกต่างกันในแต่ละโรงเรียน แต่มีขั้นตอนกระบวนการ School Self Assessment 2 กิจกรรมหลัก คือ 1. กิจกรรมสร้างความตระหนักต่อการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในสถานศึกษาและในชีวิตประจำวัน 2. กิจกรรมสร้างเกณฑ์ภายในและศึกษาเกณฑ์ภายนอก หากร่วมใจกันทำสม่ำเสมอ ทำเป็นปัจจุบัน จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาสถานศึกษาให้มีความเข้มแข็ง สามารถเป็นแบบอย่างและมีศักยภาพในการขยายผลสร้างเครือข่ายเข้มแข็ง ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าสู่สถานศึกษา เพื่อจัดการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตบุคลากร ให้มีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบัน
เรามีโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ 47 แห่ง เรามีสถานศึกษาพอเพียง10,000 กว่าแห่ง ทำอย่างไรจะให้ทั้งโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้และสถานศึกษาพอเพียงนะคะ สามารถคงสภาพก็คือรักษาคุณภาพของตนเองได้อย่างต่อเนื่อง เรากำลังมาทำนะคะโปรเจกต์นี้ชื่อว่า School Self Assessment นะคะ ก็คือว่าการประเมินตนเองของโรงเรียนเพื่อรักษาคุณภาพของโรงเรียนนะคะ หมายความว่าอะไร อาจารย์กำลังจะบอกว่า แต่ละครั้งในการทำงานเนี่ยมันจะเป็นหน่วยงานภายนอกมาบอกโรงเรียนว่าต้องทำอย่างนู้นต้องทำอย่างนี้นโยบายเป็นแบบนี้นะเธอต้องทำแบบนี้อย่างเงี้ย อันเนี้ย บางครั้งมันอาจจะไม่สอดคล้องกับสิ่งที่โรงเรียนทำได้ หรือสิ่งที่โรงเรียน อยากจะทำโครงการนี้จุดสำคัญมากๆเลยนะคะก็คือทำอย่างไรให้โรงเรียนเนี่ยระเบิดจากข้างใน เราน้อมนำแนวพระราชดำริหลักการทรงงานของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาใช้ในเรื่องนี้โดยตรงเลยนะคะทำอย่างไรให้โรงเรียนระเบิดจากข้างใน อยากที่จะพัฒนาตนเอง ให้รักษาสภาพของความเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้เนี่ยให้ไปได้นานๆแต่เขาต้องอยากทำเอง
เป้าหมายสูงสุดของสถานศึกษาพอเพียงและโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ล้วนต้องการที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็ง และสร้างแรงตระหนักเพื่อรักษาความเป็นแบบอย่างให้ยั่งยืน SSA หรือ School Self Assessment จึงเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ผ่านกิจกรรมร่วมคิดร่วมวิเคราะห์และตกลงร่วมกันของกลุ่มคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานศึกษาทั้ง 3 กลุ่ม แนวทางการทำงานร่วมกันของผู้ร่วมเข้าประชุมปฏิบัติการการประเมินตนเองมีดังนี้ ทุกคนต่างกำลังเรียนรู้ ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน พูดทีละคน ตรงต่อเวลา เสนอแนะความคิดและการกระทำใหม่ๆ โดยผู้เข้าร่วมประชุมจะมีบทบาทสำคัญในการร่วมเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม และร่วมช่วยทำงานกลุ่มอย่างเต็มความสามารถและเต็มเวลา เพื่อให้ได้ผลงานที่มีประสิทธิภาพ ทุกความคิดทุกความเห็น จะถูกนำไปสู่การวิเคราะห์และสังเคราะห์ล้อมรวมเป็นมติของทุกคน
มาถึงปีนี้ปี 2557 ซึ่งเรามีโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้เนี่ย 47 แห่ง มีสถานสอบเพียงเนี่ย 14,000 กว่าแห่งเนี่ยนะคะ ตอนนี้หัวข้อที่เราต้องเริ่มกังวลคือ เอ๊ะ 14,000 กว่าแห่งเนี่ย มันจะคงสภาพคุณภาพแบบนี้หรือเปล่า โรงเรียนศูนย์ 47 แห่ง ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นโค้ชชิ่งเป็นพี่เลี้ยงกับโรงเรียนอื่นเนี่ยนะคะเขาจะรักษาสภาพได้หรือไม่ เราก็เลยมาทำโครงการย่อย ซึ่งเราเรียกว่าโครงการโรงเรียนประเมินตัวเองเพื่อพัฒนาคุณภาพให้เกิดความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ภาษาอังกฤษอาจจะพูดง่ายๆว่า self assessment school self assessment นะคะ SSA นะคะ โครงการโรงเรียนประเมินตัวเอง แต่มันไม่ใช่การประเมินตัวเองทั่วๆไป มันเป็นการประเมินตนเองของโรงเรียนเนี่ยนะคะ ให้ มุ่งไปที่เป้าหมายเพื่อรักษาสภาพของความเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจเพียงด้านการศึกษา เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้เราจึงต้องมี 3 ส่วนทำงานร่วมกัน ชุมชน ครู นักเรียน ซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ งานนี้ผู้บริหารไม่ค่อยมีปากเสียงค่ะ ท่านนั่งฟังอย่างเดียว 3 ส่วนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการให้โรงเรียนของเขาเป็นอย่างไร เห็นไหมคะ กลับไปสู่ภาษาอังกฤษ School speaks for itself แต่ speaks ครั้งเนี้ย โรงเรียนพูดครั้งเนี้ย พูด อยู่บนฐาน ของความเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจด้านการศึกษา
SSA หรือ School Self Assessment ประชุมปฏิบัติการการประเมินตนเอง เป็นเครื่องมือหนึ่งในการเสริมสร้างความเข้มแข็ง และช่วยพัฒนาต่อยอดอย่างรอบด้าน ให้กับศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อรักษาความเป็นแบบอย่าง และสร้างเครือข่ายขยายผลอย่างยั่งยืนต่อไป ในกิจกรรมสร้างเกณฑ์ภายในและศึกษาเกณฑ์ภายนอก มีหลักสำคัญในการตั้งคำถาม และร่วมกันหาคำตอบกับผู้เข้าร่วมประชุมทั้ง 3 กลุ่ม คือ 1. โรงเรียนที่ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จะต้องมีลักษณะอย่างไร 2. ครูที่สอนและปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จะต้องมีคุณลักษณะอย่างไร 3. พ่อแม่ผู้ปกครองที่ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จะต้องมีคุณลักษณะอย่างไร 4. นักเรียนที่ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จะต้องมีคุณลักษณะอย่างไร จากนั้น แต่ละกลุ่มช่วยกันเลือกเนื้อหา หรือข้อความที่เหมือนกันไว้เพียงหนึ่งข้อความ และข้อความที่ไม่เหมือนกันให้เก็บไว้ทั้งหมด เป็นการวิเคราะห์และสังเคราะห์ร่วมกัน สะท้อนความต้องการของทุกกลุ่ม โดยเปิดโอกาสให้ทั้งนักเรียน ชุมชน ครู ได้เสนอความคิดเห็น และยอมรับเป็นมติของผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด สามารถใช้เป็นข้อมูลพัฒนาสถานศึกษาต่อไป
เรากำลังดำเนินการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษานะคะ นั่นหมายความว่าเราจะทำอย่างไรนะคะให้การจัดการศึกษาตั้งอยู่บนหลักเศรษฐกิจพอเพียง เริ่มแรกเลยเนี่ยก็จะต้องเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก่อน แต่ไม่ใช่เข้าใจเฉยๆเข้าใจแล้วเห็นคุณค่าด้วยนะคะกิจกรรมที่เราให้ทำก็คือว่าให้ดูสารคดีเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะคะให้ศึกษาพระดำรัสต่างๆ แต่เขาคิดของเขาเองระเบิดจากข้างใน แล้วเขาเห็นภาพเองว่าเราจะต้องทำเรื่องนี้ เราอยากทำ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการนะคะโรงเรียนเนี่ยจะอยากทำเพราะเห็นแล้วว่าตรงเนี้ยมันสำคัญแต่เรายังไปไม่ถึง เห็นไหมคะถ้าเขาทำแบบนี้ทุกปีทุกปี ก่อนที่จะเข้าสู่ปีการศึกษาใหม่ โรงเรียนจะเริ่มมีแผนปฏิบัติการ เมื่อเขาทำเป็นนิสัย เราน่าที่จะเห็นโรงเรียนเนี่ยพัฒนาคุณภาพเนี่ยไปอย่างเข้มแข็งแล้วก็ต่อเนื่องด้วยตนเอง ไม่ต้องรอใครมาสั่ง นี่ก็สอดคล้องกับหลักพอเพียงคือโรงเรียนต้องพึ่งตนเองได้สิ่งที่เราทำทั้งหมดกระบวนการทั้งหมดที่เราเรียกว่า SSA เนี่ยนะคะ School Self Assessment เนี่ยนะคะ คือกระบวนการที่ทำให้โรงเรียนเนี่ยเข้มแข็งอย่างยั่งยืน โรงเรียนเขาก็ไม่ทราบหรอกค่ะมันจะเป็นยังไงแต่พอเขาทำเสร็จเนี่ย ระหว่างกระบวนการเขาจะเกิดความรู้สึกความคิด ของทั้งชุมชนของครูของนักเรียนว่าเอ้ยเราอยากทำอย่างเงี้ย พอจบกระบวนการนี้เมื่อทีมของอาจารย์ออกจากโรงเรียนไปแล้ว มันยังอยู่ที่โรงเรียน ความคิดความต้องการ นะคะที่เขาจะปฏิบัติตรงนี้แหละที่เราบอกว่าจะทำให้โรงเรียนยั่งยืน พัฒนาตนเองไปได้อย่างต่อเนื่อง